เงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะอยู่ทางแคนาดาเนาะได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อข้าวซื้อของให้แม่เฒ่าและน้องเพิ่นเนาะก็ให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแน่เด้อแม่เด้อ
เจ้า เออ เออสาธุลูกผู้อยู่ทางพ้นก็ให้อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยเบิ่งแยงแม่เฒ่าลูกเอ้ย
โดย
ก็ผู้ทางพ้นก็ได้ให้นอนรับพันดีลูกเอ้ย ให้เบิ่งให้แยงแม่ก็ดีดีไม่แห้งแม่คงไปนอนพอ
โดย ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางในประเทศและต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซโบลีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านโพนบางหญ้าเนาะ เป็น EP ที่3เนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวแอก็ได้ มีผู้ใหญ่ใจบุญทางแคนาดาเนาะได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อของให้แม่เฒ่าสวนเนาะที่เพิ่นอยู่บ้านโพนบางหญ้าเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้บ่าวแอก็ได้ซื้อข้าวซื้อของมาให้เพิ่นเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจทาง ผู้ใหญ่ใจบุญทางแคนาดาเด้อที่ได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอเนาะได้ซื้อข้าวซื้อของให้เพิ่นเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันกับบ่าวแอเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาขึ้นไปสอบถามเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดี มีไอ้ สบายดีได้เจ้าเป็นไผเป็นลูกชายเพิ่นบ่
เจ้า
เป็นลูกชายเนาะก็พอดีให้อ้ายเพิ่นไปนำ แม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะพ่อนะ โดย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้แม่เด้อ
เจ้าเจ้าลูกมามา
โดยสบายดีสบายดี โดยสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
เจ้า
โดย
แม่แห้งเอ้ย เบิ่งแยงแม่แล้วเจ้า ลูกดีแม่นอนหลับพันดีลูกเอ้ยเจ้าเบิ่งคอยเอ้ย
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
แม่ทุกอย่างให้ลูกชนลูกชานขึ้นก็สาธุลูกเอ้ย ลูกก็ให้อยู่ดีมีแหงลูกเอ้ยห่างให้มีเป็นเจ้าเป็นนายไปมานาลูกเอ้ยสาธุลูก
โดยโดยโดย
นอนหลับนอนพันดีลูกเอ้ยมีผู้ช่วยผู้เหลือผู้ลูกช่วยแม่นี่ลูกเอ้ย
โดยโดย
มีผู้เบิ่งผู้แยง เจ้านายหักแพงลูกก็ดีลูกเอ้ยสาธุแม่เอ้ย
เมื่อกี้นี่ไปหายังมาหาหน่อไม้เนาะ
เจ้า
เด้อเพิ่นก็ได้หน่อไม้เนาะไปกับหลานเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้า
ได้หน่อไม้เนาะ
ตามมา เจ้า
หามาแกงกินเองบ่แม่เฒ่า
มาแล้ว แลกเปลี่ยนนี่แหละก็ลูกมาช่วยสิแล้วก็สาธุลูกเอ้ย
เอ อ
<laughs> สิไปบ้านพุ่นแล้วบ้านโพนทางแบงบ้านลูกเห็นพุ่นแล้ว
ไปเฮ็ดหยังไปหาแลกข้าวเพิ่นบ่
ไปแลกเข้านี่แล้วเลย
มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปนะลูกได้ซื้อมาให้แล้วเนาะ
บ่ได้ไปแล้วลูกมาแล้วก็สาธุเลย่
บ ไปได้มื้อนี้เนาะมันเมื่อยได้
ไปบ่ไป
บ่แอก็ได้ซื้อข้าวสารมาให้กระสอบหนึงแล้วก็มีมาม่านมปลากระป๋องให้น้องบ่เนาะ
สาธุ
โดยโดย
เอง
สอบหนึ่งนี่ได้จักเดือนไหมเฒ่าฮอดบ่เดือนหนึ่ง
เออหมดเลยอยู่ดอกเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนไปนี่แล้ว
อืมมันก็บ่เปลืองปานใดเนาะ
เจ้า
อืมกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อซะ
เมื่อเช้านี่จะกินหยัง
<laughs>
ปะโถ
กินน้ำปลาทู
กินปลาทูไปตลาดวัดนี่
กินปลาทู
<laughs> เอาหน่อไม้นะหน่วยเอาหน่อไม้ไปแลก
ไม่ไปหวัน
เอา เอาหน่อไม้ไปแลกไอ้ปลาเขา
แลกปลาทู
เอ
แล้วก็มัน
อเพิ่นให้จักโตน่ะ
ห้าโต
ห้าโตต่อ กระกระต้าน้อยนี่บ่
เออนี่แหละลูก
อื ม เพิ่นก็ยังให้เนาะห้าโตพู้
เจ้า
อื
มันเห็น
ม ไปตลาดไกลบ่ตลาดจากบ้านน่ะ
ตลาดใช้ตลาดนัดได้บันโพนเฮานี่เด้
เอาแต่ว่าที่ เอ อ
บันเฮาแหวนได้ลูกทางแหวนนี่
นี่แน่ตลาดมันพ้นเนี่ย
อืมๆๆโดยโดยโดย
มันรัดมันข้าวสูงเนี่ย
ไปไกลกับแม่ก็บ่ชับอันนี้คือคนนี้น่ะ
ตลาดนั่น
มวยแลน
ตลาดแรงนะเข้ามา
บ้าตัวยันอายมาแล้วลูกโอ้ยตัว
อืม
แลนออกเบิ่งหมอนี่บ่กล้าแลนออกมาทางแบกถ่าตามทาง
เออ
หมอนี่เดี๋ยวจักว่าอายมานำแล้ว เพิ่นว่าคือเชียงปากแล้วเหรอ
บ่
โอ้ยบ่หานออกเบิ่งแล้วจ้ะ
จำเสียงง่ายบ่
<laughs> คือแม่นเราอะ
ฮะ เอ้า
คืออีพระ
คือพอเฒ่าแน่
ห้า
ถามเขาอยู่คนคนตาใหม่บ่เห็นได้ค่ะ
เออ
มาสิไปน้ำน้องนั่นแต่คนมาเอ้า
เออบ่เคยไปดงใหม่ดอก
เอานั่นจะเห็น
โอ้คัน
มีแต่อยู่นี่แหละ
คันอ้ายไปนำก็คือสิบ่รู้แล้วว่ะ
โอ้นะ
เออบ่รู้อะ
เห็น
อืม
เพิ่นมาหาได้ว่ะ
อืม
พ่อเฒ่าพ่อหังพาเลยพาเลย
มีคนมาหาได้ว่ะ จะเห็น
ว่า
เสียงปากคือ
ว่าเป็นไดอยู่พี่หนาวหนาวบ่กลางค่ำคืนมาหนาวบ่
ฮะ เออหนาวอยู่ลูก
เห็นอยู่
หนาวอยู่เนาะ
หนาวอยู่
อื ม
คนก็หนาว
โดย
แล้วลูกเอ้ยลูกเบิ่งลูกแยงก็ซะ
โดย
เอ้ย
วันนี้เพิ่นยืด
อย่าเบิ่งอย่าแยงคอย
แห้งแล้วแต่เขากิน
โอ้ยไม่แห้งแล้วฉันแม่ก็สิเลือๆแก้แขนแก้ขาไปพุ่นแล้ว
เออ อืม
ว่าทางแม่มันไปไกลเลยแล้ว
ก็โอ้ยบ่ไปขอข้าวนี่ก็จักเป็นเดือนบ่จักนี่เนาะ
โอ้ยบ่ได้ไปแล้ว
อืมบ่ต้องไปเด้อบัดนี้
เจ้า
อา
แม่บ่ไปแล้ว
มีแต่หาอยู่หาอันอยู่อันกินมาบัน
เออ
ลูกหลานกินแหล้วเนาะ
เจ้า
<laughs> บ่ต้องไปเด้อบัดนี้เด้ออืม
โอ้ย บ่ไปแล้ว
อืมเมื่อยมันอายุหลายแล้วเนาะ
บางหันนั้นไปแล้วก็ แม่ไปแล้วพ้นว่าอยู่บนใกล้แพทย์พุ่น
เออ
อ้าไปจักหยังได้ไอแม่ไอแล้วก็แม่มวย เข้าไปสิเพิ่น เพิ่นว่าแม่ใหญ่เอ้ยเป็นหยังเพิ่นว่า
อืม
เอ้าไอแล้วหันใจบ่ติดแต่ว่าเข้ามาเข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นได้ชักยาให้แม่
อืม โดยโดย
เขาว่าลูกเอ้ยจะพาชักเด้อผมข่อย ยังอันนั้นข่อยเช้าเมอยก่อนก็เช้าเมอยเพิ่นก็ชักให้สองเข็ม เพิ่นก็เบิ่งอยู่ลูกเอ้ย
อืม เพิ่นว่าบ่ได้เอาเงินนำบ่
บ่แล้วเพิ่นบ่เอาเงินเอาคำนำไหนเพิ่นบ่ได้เอา
อืมเพิ่นก็ยังดีเนาะเพิ่นยังเมตตาเราอยู่เนาะ
โอ้ดีอยู่ บ่ได้เอาเนาะเงินลูกเอ้ย
ก็มื้อนี้ก็เป็น เงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะอยู่ทางแคนาดาเนาะได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อข้าวซื้อของให้แม่เฒ่าและน้องเพิ่นเนาะก็ให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อแม่เด้อ
เจ้า เอ อสาธุลูกผู้อยู่ทางพ้นก็ให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ยเบิ่งแยงแม่เฒ่าลูกเอ้ย
โดย
เพิ่นผู้ทางพ้นก็ได้ให้มันให้นอนหลับฝันดีลูกเอ้ย ให้เบิ่งให้แยงแม่ก็ดีดีมีแฮงแม่คงไปนอนพอ
โดย อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
ให้เป็นเจ้าเป็นนายต่อไปลูกเอ้ย เจ้าไปลูกผู้อยู่พ้นก็ได้
โดย
เบิ่งแยงแม่นี่ก็ได้ทั้งช้องทั้งมันโมสิเจ้าหันแล้วลูกเอ้ย
โดยโดย
เฮ็ดไหนให้ถูกชื่อเลขก็ให้ถูกเลขด้วยได้มาให้แม่เฒ่า
<laughs> สาธุเนาะ
ถูกเลขสามโตเด้อเลย
โดยโดยโดย อืม
ให้ถูกเลขถูกบนลูกเอ้ย
ถ้า
เบิ่งแม่
ลูกถูกเลขก็โอ้ยลูกสิซื้อมาให้หลายๆแล้วข้าวสารน่ะ
<laughs>
ซื้อให้จัก10สอบนี่แหล้วเนาะ
ถูกเลขถูกหวยลูกเอ้ยเบิ่งแม่ก็ได้ลูกเอ้ย
อืม อืมๆๆ
ไปแล้วมันนั่น
แต่มื้อนี้เน้นกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนี่ย
ยังแล้ว
ยังบ่เฮ็ดยังกินแกงหน่อไม้นี่แหละนี่เนาะ
จังว่าแล้ว
บ่ต้องเอาไปแลกกันเด้อบัดนี้เด้อเอาไว้แกงกินบัดนี้เนาะ
เจ้า โอ้ยแม่บ่ไปแล้วชำนี่แหละทำลูกมาช่วยชำนี่ก็แม่บ่ไปแล้ว
อื ม โดยโดยโดย
บ่ไหวลูก
แต่แม่น้องเพิ่นก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้ก็นะ
เฮ้ย
แม่น้องไอ้ผู้นี้นะ
เอา ไปมันก็ได้ไปคนห่วยลงห้องลูกเอ้ยหากินความสุขความยาก
อืม โดยโดย
เจ็บได้
มาสามเทื่อยังบ่เห็นแม่ของเพิ่นเลยเนาะ
ชุน่ะ
<laughs>
เมื่อเช้าคืนนี้มานอนเฮือนคืนนี้
เออ
มานอนเฮือน
โดยโดยโดย
ลูก
แต่เจ้าก็ไปหาหน่อไม้ไว้ในซุมื้อบ่
เออบ้านนี้ก็ บ้านนี่เนาะบ้านนี้แบบเพื่อนหา
อืม
ออกไปมานาแล้วก็หลานหา แล้วก็ไปตลาดลูกเอ้ย
โดย
ไปแลก
เพิ
ของกินขอ่ง
นคือบ่ไปขายเองก็คือให้เจ้าไปเนาะ
โอ้ยบ่หาร
บ่หาญบ่กล้าบ่
บ่หาร บ่กล้าไป
อืมมีแต่ให้แม่นี่แหละไป
หัดไปเถื่อไปก็ไปเถื่อแม่เจ็บแม่โชว์เมื่อยแห้งแล้วก็บ่ไปแล้วบัดนี้
แม่นแล้วเนาะ
เมื่อยแล้วก็ตัวเองไปบ่ได้
เพื่อสิไปฮอดพุ่นก็มันก็ไกลบ่โทเนาะ
เออคือลูกเห็นนั่นแหละลูกคือชีแล้วมาแล้วก็เช้า พอเมื่อยลูกเอ้ย
อืม
สิว่าแนวใด
แม่นเราอะเจ้าอายุหลายแล้ว
พักผ่อน
อืม
เมื่อยแห้งนี่แม่ก็ดี จักสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
ที่แหละลูกทุกข์ยากนี่
อืม
สาธุลูกเอ้ยสิเจ้าบ่มีเจ้าแยงทางนั้นก็พุ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย
โดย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 ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวลูกสิขอตัวกลับก่อนเด้อ
สาธุลูกให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ยให้ฮอด
โดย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 ก็เป็นจั่งใดก็ สู้ๆเด้อแม่เด้อเป็นลูกเป็นกำลังใจให้เด้อ
บ่อน เจ้า ให้ฮอดบ่อนอยู่บ่อนไปลูกเอ้ย
โดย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  มื้อหน้ามื้อใหม่ผ่านมาก็สิแวะหาคือเก่านี่แหละ
เจ้าเจ้า
อืม ก็มื้อนี้เดี๋ยวลูกขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อน้องหล่าเด้อ
เจ้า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 
โดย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 
บ่ลูก
ก็หลังจากเราได้มอบของให้แม่และน้องเพิ่นเนาะก็เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ มีแต่ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้แล้วก็มาเพื่อแลกข้าวเนาะ แลกอันอยู่อันกินเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเนาะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญทางแคนาดาเนาะที่เพิ่นได้โอนเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อข้าวซื้อของให้น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อก็ให้เจ้า คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาของเจ้านี่ก็บ่าวแอก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืม ก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิขอตัวก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ